ชีวิตคนจนๆคนหนึ่ง มีความฝันอยากมีรถสักคันหนึ่ง แต่เรามันก็เป็นได้แค่คนข้างถนน ที่อยู่ตามถังขยะทั่วไป เราอยากมีรถสักคันน่ะ ต้องทำไงดีทุกคน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Y Online นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาโรลเพลย์เป็นคนที่แบบ ไม่มีอะไรเลยนะ เริ่มต้นนะ ก็จะไปทำงานนะครับ ซื้อรถดีๆสักคันหนึ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูกันว่ารถที่เราอยากได้นี่จะเป็นรถอะไรนะ นี่ก็จะเป็นคันนี้ครับผม เอส เอ็กซ์ เก้าสิบ นะ คันนี้เลยนะครับ เราจะ มีรถคันนี้ได้หรือเปล่านะ คลิปนี้ คนก็เล่นค่อนข้างเยอะเอาแล้วใครมานั่งกับผมนะ <laughs> โอ้โห เวลเขาเยอะมากเลเวลห้าสิบแปดนะ ผมก็เป็น คนข้างถนนคนหนึ่งนะ แล้วก็มีเพื่อนมานั่งด้วยนะ ตอนนี้ <laughs> ไปเพื่อน วาวไปแล้ว เราจะไปแบบตามฝันของเราเว้ย เราอยากจะมีรถสักคันหนึ่งอะนาย นายคิดว่าไง เรามีแต่บ็อกเซอร์ตัวเดียวอะ อ่า ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไป ที่ทำงานกันเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าวันนี้ผมจะมีรถราคาแสนหนึ่งได้ไหมนะ ไปก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเรามา กลับมาบ้าน นี่ก็จะเป็นบ้านผมเลยนะ ถังขยะนะ เป็นบ้านที่ผมอยู่เลย เอาเอาเอา <laughs> ขับรถไปดูทางเลย ช่าง อ่ะ แล้วเราสมัครงานกันเลย นี่ jobs job รับ job ครับ นี่ครับ ชุดทำงานโคตร กรรมกรมากเลย เป็น เด็กช่างมากเลยอ่ะ โอเค ขึ้นรถ รับทำงานกันนะครับ ก็ไปตามแผนที่เลยนะครับ จี พี เอส ที่มาให้เรา ก็ไปกันเลย ออกมาแล้วครับผม เราโรลเพลย์เป็นแบบว่าคนคนหนึ่งนะครับ ที่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากมีรถนะครับ ตอนนี้ โอ้ย <laughs> โทษทีครับ ลูกค้า โอเค แล้วก็ขับรถไปส่งที่อู่รถของเรานะครับ โอเค แล้วก็ แล้วก็จะมีลูกศรใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะมีขีดอ่าด้านล่างอ่ะ เป็น แบบว่าหลอดอะครับ ความที่แบบเราขับรถดีทำงานดีครับ ก็เงินเดือนเงินที่เราจะได้ก็จะเพิ่มขึ้นครับนี่ ตามที่ขีด มันแบบว่ากำหนดเลยนะครับ ถ้าขับรถให้ดีด้วยนะครับ อย่าชนอย่าอะไร ก็จะถึงอู่แล้ว โอ้ย ชนชนชน ครับ มาละ ก็มีคนทำงานนี้เยอะอยู่นะตอนเนี้ย เพราะว่ายังไม่ดึกนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สองพันสองร้อย ครับ รอบหนึ่ง แล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ เวลอัพ โอเค ถ้าเรารับ รับ เอ่อ งานต่อก็กด now อะไรสักอย่างนี่แหละ ต่อเลยนะครับ โอ้ย ใครมา <laughs> มีคนมาส่ง ส่งรถเหมือนกันนะครับ อ่ะ เราไปทำงานต่อเลย ตอนนี้จะทำขับรถได้ดีนะครับ สองพันสองเหมือนเดิม easy ให้ตรง โอเค ให้สองพันสองนะครับ โอเค จัดไป ต่อเนื่องเลย ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ความฝันของเรา สวัสดีครับ รถเป็นไรครับเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทางอู่เราจะทำการเอาไปซ่อมให้นะครับ รอสักครู่นะครับคุณลูกค้า คือในอนาคตผมก็อยากให้มีอาชีพอื่นนะครับ อย่างเช่นแบบอาชีพหมอ อาชีพพยาบาล อาชีพตำรวจอย่างเงี้ยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้โห ดีนะที่มันชนกันไม่ได้เนี่ย รถเขาแรงครับ แล้วเขาทำงานกับเราเหมือนกัน โอ้โห ใครเขาจอดอะไรเกะกะหมดเลยเฮ้ย ช่างช่าง ดูแลหน่อยเฮ้ย โอเค ไปครับ สองพันสอง easy ครับ อ่ะ ไปกันต่อครับ เอาเรื่องครับ อันนี้ใครอ่ะ สาวท่านผู้ชม เขาจะมาทำงานเหรอ เดี๋ยวเราลงลงไปทักทายก่อนได้ไหม ลงรถไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาปล่อยเขาไปก่อนนะ ปล่อยสาวไปก่อน ไม่ <laughs> เป็นไรครับตอนนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ตอนนี้รับผู้หญิงเข้าแก๊งนะครับ เฮ้ย ผมก็ยังมีผู้หญิงข้างกายเหมือนกันเนอะ เราเป็นแค่คนข้างถนนคนหนึ่ง จะมีใครมาสนใจเรา ก็ได้เป็นแค่ ก็ได้เป็นแค่พนักงานขนรถทั่วไป สักวันหนึ่งเราจะมีเหมือนเขานะครับ สักวันหนึ่งเราจะมีแก๊ง กุชชี่แก๊งนะครับ แบบไร ทำงานกันต่อครับ คนทำงานเยอะมากเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับ ผมออกงานเลยแล้วกัน อ่า โอเค เดี๋ยวกลับไปที่รถของเรา ตอนนี้ก็ได้เงินมาแล้วหนึ่งแสนบาทนะครับ มาครับ ก็จะเป็นรถ S S X นะครับผม เก้าสิบ คันนี้นั่นเอง เลือกสีได้ด้วย เอาเป็นสีอะไรดี สีเขียวไหมท่านผู้ชม เอาสีเขียวแล้วกันครับ จัดเลย หนึ่งแสนบาท โอ้โห my goodness อ่า โอเค โอเค แล้วเรามาแล้วครับท่านผู้ชม วิใครขับฮออ่ะ โอ้โห ลูกพี่ เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว ฮอนอนตะแคงอย่างเงี้ย เอ้า เดี๋ยว เอาหาย โอ้ สุลต่าน สุลต่านครับเนี่ย โอ้โห เรียกมาใหม่ <laughs> มาขับเนาะฮอนตะแคงหน้าผมอย่างเงี้ย เขาทำอะไรกันอะ โอ้โห เปิดคอนเสิร์ตเหรอ ไอ้เหี้ย ทำอะไรกันอะ <laughs> ทำอะไรวะ อืมรถ โคตรเท่เลยวะ มินิคอนเสิร์ตนะครับ <laughs> ผมไม่มีท่าเต้นอะ เจาะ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  ก็โอเคครับ คลิปนี้เราก็ได้ ตามเป้าหมายของเราแล้วนะ ได้รถ ได้ชุดใส่ชุดดีๆนะครับ ได้แบบ มีน้ำพักน้ำแรงแล้วนะครับ ก็จะได้มีรถขับไปทำงานนะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นผมจะไปทำอาชีพอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ